เท่เร็วเร็ว
มันไม่ไป
คือแล้วเขาจะถ่ายรูปเขาเชียร์ไง
เฮ้ย พี่ครับ นี่มันห้าสิบแกลลอน ห้าสิบแกลลอนนี่จะเป็นล้อโอ้ยไม่ไหวเว้ย
เร็วสิ
ไม่เอาแล้ว
ก็ปลามันอยู่ในนั้นใคร
แล้วใครไม่ได้ใส่นี่
ปลามันอยู่ในนี้ไม่มีปัญญาออกจากถัง เร็วมาช่วยกันผลักสิสองคนมันล้มอยู่แล้ว
เดี๋ยวพี่ล้มถังเขาเลยเหรอ
เออรู้ไหม
จะดีเหรอพี่
เร็วเร็วสิ
ก็พี่ก็ปล่อยดิปล่อยปล่อยปล่อยพี่ปล่อยพี่ปล่อยมือพี่ปล่อยมือเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอง
เร็วเร็ว ก็มันเอาออกไม่ได้ทำไง นั่นรดน้ำต้นไม้เข้าไป มันไม่เสียน้ำเลยเปล่าวะเยอะโอ้โหโคตรแม่เลยโอ้โห
โอ้ อ้าว
เฮ้ยมันเปิด
ก็ดูสิ
ออกแล้วเหรอ
นี่ไงเรา
ไม่เห็น
โอ้โห
ออกมาแล้ว
ตัวเท่านี้
เอาอ่ะ
เอาละ
หาตัวใหญ่กว่านี้ไหม
พี่เอาให้มันได้ก่อนกระพงพี่อ่ะ
เอ้ย ฉันจะเอาไปช่อนฉันไม่ปล่อย ฉันไม่ให้แกแล้ว โทษฐานที่ฉัน น้อยใจนะไม่พูดอย่างเงี้ย
เออผมก็ต้องพูดดิ
โอ้ยเทียบเลยปริมาตรมวลกายปลาช่อนตัวใหญ่กว่ากระพงตัวเองเหอะอืม
เอาเข้าไป
พี่ก็ไปแล้ว เทดิเทเท เทไงจะถ่ายด้วยไง
โอ้พี่เออมันเทในน้ำอ่ะ
ถ่าย หุยเทนี่แหละเทนี่กับเทในน้ำมันต่างกันตรงไหนเดี๋ยวก็ยิ้วไปก็หุยใครบ้าไปเทปลาในน้ำมันก็ลงหมดอะเด แล้วถ้าเกิดมันหลุดออกนอกกระชังอะ
พี่ที่มันเห็นโอ้โห
โห เถียงมันทุกเรื่อง เถียงทุกเรื่องต่อไปกระชวนฉันจะบอกฉันไม่ว่างฉันจะงอน
แล้วเอาไว้ไหนกัน
เอานั่นไงหลักอะ
แล้วไว้ในเนี้ย
ไว้นี้ผูกกับอะไรอะ
มัน
มันก็เดือดร้อนที่ต้อง ที่ทำไมต้องหาเรื่องยุ่งยากเนี่ย
อ่ะแล้วแล้วพี่จะผูกกับอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดู
แล้วถ้าคอยดูแล้วถ้าเสียบได้อะเท็ด
อ่ะอ่ะ
โหโคตรแมนเลยว่ะ
พี่
เอ้ามานี่ได้แล้ว นี่ไงมีกิ่งไม้เสียบอยู่
โอ้พี่พี่ผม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 เหยียบให้ไหม
เอางั้นเหรอ
เออ
อ่าเขาจะ
พี่ พี่ครับผมไม่อยากเอายกเท้าเหนือหัวพี่ครับพี่พี่ถอยออกมาสิครับ
อ่ะ เดี๋ยวก็หน้าผูบลงโน่นเหอะ
ไม่ค่อยเดิน
ลงไหม จะลงไหมนะ
นี่มันลงไปทันลึกแล้วเนี่ย
เหยียบแล้ว เออ
เออนี่แหละ
ลงอีก ลงอีกปามแรงลงอีก ลงอีก
พี่ จะตอกเสาเข็มเหรอ
ที่มันกลัวเจ็บไปนั่น
มันมันมัน
มันแอนนะ อะไรวะ ไหนอะ
เฮ้ย
ได้แล้วเหรอ?